รู้จักตำนานทอมแอนด์เจอรี่
เออ
โด่งดังมากฮะแต่ว่ารอบนี้เนี่ยงานนี้โดยปกติแล้วถ้าในการ์ตูนเนี่ยเจ้าทอมเจ้าแมวเนี่ยจะเจอเจ้าเจอรี่แกล้งฮะแต่ว่ารอบนี้คดีพลิกฮะเพราะว่าเจอรี่เจอทอมจัดหนักให้ถึงขั้นต้องยกมือไหว้ขอโทษครับ
อืม
ทำไมได้
เอาเลยเข้าบ้านดู นู่
ไหน
ทาโร่นี่ ไอ้นี่ก็ไอ้นี่การ์ตูนนะ
โอ้ยแฮมทาโร่ ไอ้ปลาทู
อย่าไปทำเพื่อน
เอามาแต่ไหน
ได้ทีเลย
อย่าทำน้อง
อย่าทำนะ
มันไม่ทำถ้ามันทำมันทำเอง
ไหนนู่
ยกมือไหว้ขอโทษ
เอาเลยเข้าบ้านดู
อันนี้ภาษาอิตาลีใช่ไหม
เออ
นู่
ใช่ไหมในแฮมทาโร่แฮมทาโร่ภาษาใต้
ทาโร่ ไอ้นี่ก็ไอ้
ครับ
บ้านพี่เขาปักใต้นะครับบิ๊ก
นี่การ์ตูนนะ
โอ้ยแฮมทาโร่
เกอร์สุราษฎร์ธานี
น่ารักอ่ะ
44 คนโพสต์คลิปนี้เห็นเจ้าหนูตัวนี้คือไม่เห็นนะตอนแรกเห็นแมวว่าเล่นกับอะไรอยู่ปกติไอ้เจ้าแมวตัวนี้เขาชื่อปลาทูอายุมาอยู่ที่นี่ประมาณสัก1
ไอ้ปลาทู เอามาแต่ไหน อย่าทำน้อง
ปีแล้วปลาทูจะคาบ
เออ
ไม่ทำถ้ามันทำมันทำเอง
สารพัดสัตว์มาในบ้าน น
ไหนนู่
กน้อยตัวอาทิตย์ที่แล้วนกน้อยรอบนี้มาเจอหนูพอมาเจอหนูเอ้ามันยกมือขอโทษกูยอมแล้ว
อืม
เออ
จะทำอะไรหรือเปล่าแต่สุดท้ายแล้วปลาทูไม่ได้ฆ่านะปลาทูแค่เขี่ยปอกปอกปอกเฉยๆเจ้าหนูตัวนี้ก็ไม่เป็นไรพอเจ้าของมาคือพี่บิ๊กเกอร์มาก็พาเจ้าหนูตัวนี้ออกไปไม่มีบาดแผลเลยคือปลาทูเนี่ยเหมือนตั้งใจมาเล่นกับเจ้าเจอรี่เจ้าหนูตัวนี้จริงๆ
นู่
อืม
นะฮะเลยกลายเป็นความน่ารักน่ารักขนาดนี้คนดู2 ล้านกว่า
แล้วคุณดูท่ายืนเขาสิ
โอ้โห
ยอมแพ้
หลังชนฝานะ
หม ดทางสู้
ไปไหนต่อไม่ได้แล้วไง
ไม่ได้แล้ว
เออ
พี่ทอมจะฆ่าก็ฆ่าเถอะพี่ทอมก็เลยมาเล่นกันธรรมดานะครับพี่วัน
<laughs>
ไม่ใช่วันอยู่นะ
อ๋อ
วันชนะโพโพสพี่วันอายุ29 ปีเป็นเจ้าของเจ้าปลาทูเป็นเจ้าของคลิปนี้บอกว่าปลาทูเนี่ยมันมีโลกส่วนตัวสูงมากเวลาจะกินอาหารเอาอาหารให้มันกินมิวมิวมิว
อืม ไม่มาเหรอ
เงียบ
เออ
แต่เวลามันอยากกินมันก็กินของมันไปยุ่งกับมันไม่ได้เลยจริงๆแต่วันไหนมันอยากเล่นนะมันจะมาคลอเคลียร์ตลอดเวลาอ๋อไม่แปลกหรอกครับ
อ๋อ นิสัยแมว
ปกติอยู่แล้วเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับกลายเป็นว่าพอโพสต์คลิปนี้ไปในอาทิตย์ที่แล้วมันเอาหนูมันเอานกมาอาทิตย์ก่อนหน้ามันเอาสารพัดสัตว์มาแต่ว่ารอบนี้มาเจอหนูพอมาเจอหนูก็ตกใจกลัวว่าไอ้เจ้าปลาทูจะไปฆ่าหนูสุดท้ายแล้ว
เออ
เออ
มันแค่เล่นเท่านั้นนะฮะก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์กลายเป็นทอมแอนด์เจอรี่ในตำนานของน้องปลาทูเขาครับ
โอ้โห
ครับ
หยอกซะจนไอ้เจ้าตัวนั้นตับแตกแล้วมั้งยืนตัว
เรียบร้อย
อืม
สั่นขนาดนั้น
ปักปักปักเข้าไป
โอ้ อย่าลืมกดติดตามช่อง AMARIN TV แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ เราไม่อยากให้คุณพลาดทุกข่าวสารและรายการดีๆ กดตรงนี้เลยค่ะ